สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาววึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางเนาะพี่ๆจ๋า แนวทางอ่าห้าน้อยสูตรมัดรวมทั้งสี่นอยนะคะ ถ้าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แอดลงสองสูตรก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวมคือตัวนี้ที่เป็นตารางนะคะ แอดลงสองสูตรเด้ออ่าส่วนแนวทางเลขธูปแอดลงเฉพาะในกลุ่มนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้ก็เข้าไปสองคู่เลยเนาะ สำหรับแนวทางเลขธูปนะคะเดี๋ยวแอดให้ดูแป๊บนึงสนใจทักทายได้นะคะแนวทางเลขธูปแอดก็ให้ในกลุ่มให้ฟรีอีกต่างหากนะคะพี่ๆจ๋าเข้ากลุ่มก็ให้ฟรีเนาะ มาทั้งอ่าในนอยเฉพาะกิจสามแปดแล้วก็ในนอยพิเศษสี่แปดนะคะพี่ๆจ๋าอันนี้คือแนวทางเลขธูปเนาะ สนใจทักทายได้นะคะลุ้นได้ทั้งนอยทั้งลาวเลยนะคะหรือจะนำไปเป็นแนวทางหุ้นก็ได้เนาะ มาดูผลกันก่อนนะคะพี่ๆจ๋าอย่าลืมนะคะถ้าได้แนวทางแล้ว อย่ายังไม่มีที่เสี่ยงโชคเนาะเดี๋ยวแอดจะปักลิงก์ปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับบ้านทรัพย์มงคลนะคะกดลิงก์เข้าไปเนาะกดลิงก์เข้าไปทักทายหาน้องแอดได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าอ่าลองเปลี่ยนบ้านมาดูเนาะเผื่อมีโชคมีลาภกับบ้านนี้นะคะโอนไวจ่ายจริงนะคะพี่ๆจ๋า อ่าเรามาดูกันนะคะว่าในนอยเฉพาะกิจออกตัวไหนกันบ้างนอยอื่นๆออกตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับในนอยเฉพาะกิจเนาะหกสามแปดเนาะ หกสามแปดนะคะสามแปด สามแปด สามแปดแอดมาในชุดกันนะคะพี่ๆจ๋ามาในชุดกัน ส่วนล่างเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งก็มาในตัวที่แอดเน้นนะคะ อ่าเฉพาะกิจนี้มาบนมาล่าง เก้ามา สำหรับในนอยพิเศษนะคะสองห้าสี่ อ่าสองห้าสี่ตารางเรามานะคะพี่ๆจ๋า ตารางเรามาสามตัวเลยนะคะ ล่างแปดสี่นะแปดสี่แอดก็หลุดไปนะคะส่วนในนอยปกติศูนย์หกเจ็ด ศูนย์มาหกมา เจ็ดมานะคะ แต่ว่าหกเจ็ดเจ็ดหกแอดไม่มีเนาะเด่นที่เจ็ดก็มาแต่ว่าตารางเรามาสามตัวนะคะ ล่างสี่สี่แอดหลุดไปเนาะแอดมีเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้ามาสี่สี่เนาะพี่น้องจ๋า อ่าส่วน วี ไอ พี นะคะสองเก้าเก้านะมาแล้วเก้าเก้าเรา เก้าเก้ามานะคะส่วนล่างหนึ่งหก หนึ่งหกก็มาคู่กับตัวที่แอดเน้นนะคะมาในตัวกลับจะคู่กันกับตัวที่แอดเน้นถ้าเป็นตัวที่แอดเน้นแอดจะกลับหัวไว้ให้นะคะ อ้าววันนี้แตกสี่นอยนะคะพี่ๆจ๋า รวมทั้งตารางเนาะ ตัวที่แอดจับคู่มาสามคู่นะคะ สี่คู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะคะพี่ๆจ๋า ของวันที่แปดเนาะอ่ายินดีกับพี่ๆที่ตามอ่าสูตรนี้ด้วยนะคะพี่ๆจ๋ามามาสี่มาสี่คู่เนาะอ่าเราไปกันต่อนะคะถ้ารวมในตารางเราก็แตกสี่ สี่นอยเลยนะคะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะ อ่าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะคะ หรือว่าจะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ แอดส่งผลในกลุ่มแป๊บหนึ่งเด้อพี่บีจ๋า โอ้แอดก็ได้เนาะ อ่ะต่อกันนะคะพี่บีจ๋า มัวแต่ส่งผลในห้องนะคะแป๊บหนึ่ง ขากล้องก็เอียง อ่ะมาดูกันนะคะสำหรับ ของวันที่แปด ตารางตัวเด่นนะคะสำหรับตารางตัวเด่น ตารางตัวเด่นแอดก็จะมี ลืมเปลี่ยนปากกา เจ็ด สอง ศูนย์นะคะ สามหนึ่ง แปด อ่ะทีนี้ตัวที่แอดจับคู่นะคะมาดูกัน สำหรับตัวเด่นของแอดก็คือศูนย์กับเจ็ดนะคะก็คือศูนย์กับเจ็ด อย่าลืมนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะแล้วก็ถ้าได้แนวทางแล้วอย่าลืมไปเสี่ยงโชคที่บ้านทรัพย์มงคลนะคะเดี๋ยวแอดจะปักลิงก์ปักหมุดไว้ให้นะคะ อ่าสำหรับตัวที่แอด เด่นก็คือศูนย์กับเจ็ดก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด เด่นที่เจ็ดก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ จับในตารางเนาะ แอดอาจจะจับพลาดพี่ๆอาจจะจับได้นะคะ พี่ๆจ๋า เจ็ดห้า เจ็ดแปด นะคะ อย่าลืมเด้อ อย่าลืม ศูนย์ศูนย์ กับ เจ็ดเจ็ด ด้วยนะคะ พี่ๆจ๋า อ่า มาดูชุดกันเนาะ แนวทางในชุดกันนะคะ แอดก็จะมี สองสาม แนวทางตัวเลขมีหลายตัวหน่อยนะคะ ก็ไม่ต้องตามทุกตัวเนาะ อ่า รวมทั้งหมดสี่หน่อยก็จะเยอะหน่อยนะคะ หกสาม สองหนึ่ง หกสาม แล้วก็แปดห้า อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ อย่าลืม ศูนย์ศูนย์ กับ เจ็ดเจ็ด เราด้วยนะคะ ศูนย์ศูนย์ กับ เจ็ดเจ็ด ตัวเด่นของเราก็ใส่กันเบิ้ลไปด้วยเนาะ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ ตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดห้า แนวทางในชุดกันแอดเน้นไปที่ สองสาม แปดห้า นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ นำไปเป็นแนวทาง นำไปพิจารณาดูนะคะ ไม่ต้องตามแอดทุกตัวเด้อพี่ๆจ๋า ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วกันเนาะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดยกก่อน อย่าลืมนะคะ ได้แนวทางแล้วนะคะ สามารถกดลิงก์ที่แอดลงให้ในคลิปนะคะ ในใต้คลิปใต้คอมเมนต์เนาะ แอดจะปักหมุดปักลิงก์ไว้ให้นะคะ กดเข้าไปแล้วก็เสี่ยงโชคในบ้านทรัพย์มงคลได้เลยนะคะ ทักหาน้องแอดได้เลยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ